เพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ 5,000 ปี โดยเริ่มที่เรา วันนี้ 7 กุมภาพันธ์ 2568 สวัสดีครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เป็นคำพูดที่แสดงความเคารพอย่างถึงที่สุด เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทางสายธรรมะ ในกระแสแห่งพระพุทธศาสนา ผมว่าเป็นความสัมพันธ์แบบข้ามภพข้ามชาติ ผูกพันกันมา แล้วก็มารื้อฟื้นกันถึงเวลาช่วงหนึ่งก็ ความรู้สึกนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นพื้นฐานที่แน่นแฟ้นอบอุ่นมากๆ ในวิถีชีวิตของพระพุทธศาสนา เรื่องนี้มันเด่นชัดมากๆในยุคโบราณนะครับ ในยุคแต่ก่อนนี้ที่วัดเป็นศูนย์กลางของวิถีชีวิตคนไทยจริงๆ เรียกได้ว่าตั้งแต่เกิดยันตายเลย ศูนย์กลางอยู่ที่วัด เป็นความผูกพันเป็นวิถีชีวิตไปเลย แล้วในยุคก่อนๆนั้น ถ้ามีการไปกราบหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตา หลวงลุงที่วัดนะกราบได้อย่างสนิทใจ ทั้งเพราะมีความสัมพันธ์รู้จักมักคุ้นกัน และเพราะรู้ว่าท่านเหล่านั้น พวกเราชาวบ้านไปกราบได้โดยสนิทใจ ท่านคือพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจริงๆ อยู่ในสายตาของพวกเราจริงๆ เคารพสุดหัวจิตหัวใจเลย บรรยากาศแบบนี้ความรู้สึกผูกพันแบบนี้ มันสืบทอดกันด้วยการปฏิบัตินะครับ มันไม่สามารถมาสอนกันด้วยการมานั่งในห้องเรียนแล้วมาสอน ไม่ใช่แบบนั้น ปฏิบัติคืออะไร คือพ่อแม่พาลูกไปตั้งแต่เด็กๆ ไปที่วัด ไปเจอหลวงปู่หลวงตาที่พ่อแม่เคารพ แล้วเด็กคนนั้นก็ซึมซับเรียนรู้จากบรรยากาศความรู้สึกทั้งหมดนั้น แล้วส่วนใหญ่ถ้าเด็กไปวัดเนี่ยเด็กก็หลับ เพราะว่าที่วัดมันสบาย สบายจริงๆอ่ะ แล้วปกติถ้าเด็กหลับในวัดก็ไม่มีใครมาด่าเด็กนะ คือมันเป็นวิถีชีวิตไปหมดเลยนะ การซึมซับรับรู้ก็ค่อยๆเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาช่วงอายุ จากความเป็นเด็กโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นมาเป็นลูกศิษย์วัดบ้างมาเรียนที่วัดบ้าง โตขึ้นมาอีกหน่อยได้มาบวชเรียนที่วัดบวชเรียนออกมาสึกแล้วบวชแล้วเบียดแต่งงานเข้ามารับคำอวยพร มานิมนต์หลวงพ่อท่านไปทำพิธีที่บ้าน จนกระทั่งถึงตายน่ะก็มาทำพิธีศพมาฝังมาเผากันที่วัด วิถีชีวิตมันพัวพันมันเกี่ยวพันไปหมด ในปัจจุบันมันไม่ใช่แบบนั้น ถ้าจะพูดเรื่องนี้ แบบลงลึกนี่คงจะยาวมากๆ แต่ผมเชื่อว่าเราคงเห็นว่าปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ ผมรับรู้จากที่หลวงพ่อเล็กท่านเล่าให้ฟังว่า มีความพยายามจากทั้งภาครัฐ และทางวงการพระศาสนาเองด้วยร่วมไม้ร่วมมือกัน จะพยายามรื้อฟื้น ให้วัดกลับมามีบทบาทเป็นศูนย์กลางของวิถีชีวิตชุมชน โครงการบ้านวัดโรงเรียน ทำนองนั้นนะครับ แล้วทุกท่าน ก็พยายามทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่ ผมก็หวังว่าจะเกิดผลดีมากๆเกิดขึ้น อย่างน้อย วัดที่ร่วมในโครงการนั้นชุมชนที่ทำโครงการนั้นจะรื้อฟื้นบรรยากาศที่สวยงามเหล่านี้ มีพลังเป็นรากฐานของพระพุทธศาสนาในเมืองไทยเรากลับมาได้บ้างอย่างเข้มแข็ง บรรยากาศความสัมพันธ์นี้ มันสะท้อนเป็นรูปธรรมในคำที่เรียกว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ คือเป็นวิถีชีวิตที่ผูกพันกับคุณพระศรีรัตนตรัย ในแบบที่เป็นรูปธรรมเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นวิถีชีวิต ไม่ใช่เป็นตัวหนังสือนะ คนไทยเราเก่งมากๆเลยนะครับ เราสร้างวิถีชีวิตแบบนั้นขึ้นมาได้ ปัจจุบันนี้แม้มันจะอ่อนกำลังลงไปมาก แต่หัวใจของความสัมพันธ์นั้นยังอยู่ เพราะฉะนั้นยังมีความหวังที่จะรื้อฟื้นบรรยากาศแห่งความสัมพันธ์นั้นกลับคืนมาในพระศาสนายังทำได้อยู่ ผมเห็นว่าช่องทางหนึ่งซึ่งพระท่าน ครูบาอาจารย์ท่านเลือกใช้ คือช่องทางในเรื่องของพระเครื่อง เครื่องรางของขลัง พระเครื่องวัตถุมงคล เรามาพูดกันแค่ถึงเรื่องของพระเครื่อง และคำว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นรูปธรรมของ ความสัมพันธ์ ของวิถีพุทธ มีพระภิกษุ หลายรูป ที่สร้างที่ทำพระเครื่อง ในขณะที่ก็มีอีกหลายรูปที่ไม่ได้สร้างไม่ได้ทำพระเครื่องวัตถุมงคลไม่ทำเลย ก็มี เป็นภาพสะท้อนอย่างชัดเจนอย่างที่ผมได้นำเสนอและพูดถึงนะครับ ว่าการปฏิบัติของเราในพระพุทธศาสนา สำหรับบางสายบางท่านก็ มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับโลกทิพย์อย่างชัดเจน สำหรับบางท่านก็ไม่มีเลย คือมันเป็นไปได้ พระศาสนาเรากว้างมากๆเลยนะครับ ฝ่ายหนึ่งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วไม่มีนิมิตเลยไม่เห็นพระท่านมาโปรดในนิมิตไม่มีอภิญญา อีกฝ่ายหนึ่งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วเกิดอภิญญามีนิมิต ทั้งสองฝ่ายก็คือพระพุทธศาสนาเดียวกันนะ บรรยากาศของการอยู่ร่วมกันได้ แม้จะแตกต่างกันอย่างนี้ มันอยู่ในรูปธรรมของคำว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์จริงๆเลยครับ อยู่ในคำนี้จริงๆเลย เป็นความสัมพันธ์ซึ่งลึกซึ้งมากๆ พระเครื่อง อย่างยกตัวอย่างชัดๆ พระเครื่องของสมเด็จโตท่านเนี่ย ซึ่งผมก็เคารพรักสมเด็จโตท่านมากๆนะครับ หนึ่งในมวลสารที่ท่านเอามาใช้สร้างพระเครื่องของท่าน เรียกว่าคำข้าว คำข้าวคืออะไร คำข้าวก็คือผมถามท่านนะครับ ท่านก็ตอบ วิธีตอบของท่านก็คือผมอ่านเจอในตำรา พูดง่ายๆว่าอ่านเจอในตำรา แต่ผมรู้สึกราวกับว่าสมเด็จโตท่านสอน ท่านบอกผมว่า เวลากินข้าวคำไหนอร่อยก็คายออก แค่นี้เอง จริงๆมีพระคาถากำกับ ท่านก็บอกผมนะครับ ผมจำไม่ได้ละ พระสมเด็จคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีแห่งวัดท่าซุง ก็ใช้สูตรนี้เช่นเดียวกันกับที่สมเด็จโตทำ เท่าที่ผมรู้นะครับ ผมก็บอกท่านว่าเดี๋ยวผมขอลองทำ คือผมเข้าใจว่าที่ท่านมาสอนก็คงอยากให้ผมลองทำดู ปรากฏว่ามันยากมากนะครับ ยากจริงๆนะ ยากมาก เรากินข้าวเข้าไป เคี้ยวปุ๊บ พอรู้ตัวรู้สึกได้ว่าเรารู้สึกว่าอร่อย ให้คายทิ้งทันที ให้คายคำนั้นออก โอ้โห มันไม่เป็นธรรมชาติเลยล่ะ คือผมพยายามทำเต็มที่นะ แต่เป็นการกินข้าวที่ไม่เป็นธรรมชาติเป็นที่สุด และผมทำอยู่3วัน ผมก็บอกสมเด็จโตท่านว่า กับผมทำไม่ได้ครับ ยอมรับกับท่านตรงๆ แล้วผมก็เลิกทำ แต่ผมได้ประสบการณ์ว่าการจะทำคำข้าวตามสูตรของท่าน ยังไม่รวมมีพระคาถากำกับด้วยนะครับ แค่พฤติกรรมอย่างเดียว วิธีการอย่างเดียวล้วนๆเลย ยังไม่มีแง่จิตวิญญาณเข้าไปควบคุมเลยนะครับ ยากขนาดไหนอ่ะ แล้วผมก็มาคิดต่อว่า ท่านลงทุนลงแรงด้วยตัวเองเนี่ย ทำเรื่องที่ยากขนาดเนี้ย ท่านทำไปทำไมอ่ะ ท่านทำอะไร ก็ได้คำตอบว่า ท่านกำลังจะสร้าง กำลังจะทำมวลสาร เอาไปสร้างพระเครื่อง และพระเครื่องคืออะไร พระเครื่องคือสิ่งที่ดีที่สุด ที่ท่านจะสามารถมอบให้ลูกศิษย์ของท่านได้ เป็นรูปธรรมที่จับต้องได้เลยนะ มาถือไว้ในมือได้เลย สิ่งที่ดีที่สุดนั้นคืออะไร สิ่งที่ดีที่สุดนั้นก็คือ คุณพระศรีรัตนตรัย ในโลกนี้จะมีสิ่งใด ดีงาม ประเสริฐเกินไปกว่าคุณพระรัตนตรัยอีกไหม ไม่มีแล้ว ไม่ใช่แค่ในโลกนี้ ทั่วทั้งสามโลก คุณพระรัตนตรัยประเสริฐที่สุด นี่เป็นภูมิปัญญาอันชาญฉลาดที่สุด ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ที่ท่านสามารถทำให้สิ่งที่ประเสริฐที่สุดทั้งสามโลก ซึ่งพูดได้ว่าเป็นนามธรรมอันสูงสุดเลยเนี่ย เป็นทิพย์อันสูงสุด กลายมาเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ในพระเครื่อง ในพระสมเด็จ คือไตรสรณคมเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหน แล้วพระเครื่องคือรูปธรรมของพระรัตนตรัยนั่นเอง เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนของความผูกพันที่เราเรียกว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ช่องทางนี้ยังเป็นไปได้อยู่ในพระพุทธศาสนา ในสายอื่นๆ ครูบาอาจารย์ท่านอื่นที่สร้างพระเครื่องสร้างเครื่องรางของขลัง ก็คล้ายๆกันกับของสมเด็จโตนี่แหละครับ ครูบาอาจารย์ท่านจะมีวิธีการมากมายสารพัดแล้วแต่ของแต่ละท่าน บางท่านก็ง่ายหน่อย บางท่านก็ยากหน่อย แต่ทุกคนเหมือนกันนะฮะ คืออยากจะทำสิ่งที่ดีที่สุดไว้ให้กับลูกศิษย์ แล้วสิ่งที่ดีที่สุดนั้นหนีไม่พ้นหรอกครับ คือคุณพระรัตนตรัย พระเครื่อง และเครื่องรางของขลังหลายๆชิ้นเลยนะ คือรูปธรรมที่ชัดเจนที่จับต้องได้ที่มาอยู่ในมือของเราได้ เป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ของคุณพระรัตนตรัย นี่คืออัจฉริยภาพของพระท่านของครูบาอาจารย์ของพวกเรา ที่สร้างเรื่องนี้ขึ้นมาจนได้นะ มันเป็นตัวแทนที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนมากๆ ของความผูกพันวิถีชาวพุทธที่มีความผูกพันระหว่างพระท่าน พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ พระธรรมคำสั่งสอน และชาวบ้าน มนุษย์อย่างเรา วิถีชาวบ้าน ทุกอย่างเหล่านี้รวมกันกลายเป็นวิถีชีวิตที่กลมกลืนกันไปหมด นี่คือวิถีพุทธแบบไทยๆของเรา มีมาตั้งแต่โบราณโบราณ หลายอย่างถูกทำลายไป ช่องทางนี้การสร้างพระเครื่องนี้ผมมองว่ามันงดงามแบบนี้ เป็นตัวแทนของเรื่องนี้ ถึงแม้ปัจจุบันจะมีจุดที่จะต้องปรับปรุงบ้างในหลายๆเรื่อง แล้วก็มีเรื่องการโจมตีอีก ซึ่งคงจะได้มีโอกาสพูดถึงต่อไปนะครับ แต่วันนี้ที่อยากพูดถึงเพราะว่าอยากยกกรณีเรื่องนี้ เป็นตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมที่สุดเลยเรื่องหนึ่งของความเมตตากรุณา อันหาที่สุดมิได้ของพระท่าน ของครูบาอาจารย์ของพวกเรา ที่อาศัยช่องทางซึ่งเป็นรูปธรรมจับต้องได้เลย อยู่ในมือของเราได้ คือการสร้างพระเครื่อง เพื่อทำให้พวกเราชาวพุทธทั้งหลาย ไม่ว่าจะมีประสบการณ์กับโลกทิพย์หรือไม่มีประสบการณ์กับโลกทิพย์ก็ตาม สามารถอยู่ในบรรยากาศของความผูกพันซึ่งกันและกัน เป็นครอบครัวเป็นพี่เป็นน้อง เกื้อกูลกันคำว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีความหมายถึงวิถีชีวิตในทำนองนี้ล่ะครับ วันนี้เราคงคุยกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ